สวัสดีครับมาพบกับช่อง Job on the Road นะครับ งานเข้านะครับ เป็นปัญหาที่หลายๆคนโดนกันนะครับ โดนแบนนะครับ นี่นะครับ ผมเปิดให้ดูก่อนนะ ป้าบเรียบร้อยครับ ขออภัยนะครับ บัญชีของคุณถูกระถูกระงับนะครับ กรุณาติดต่อ call center นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผมก็ได้ติดต่อ call center เรียบร้อยนะครับ สาเหตุที่โดนแบนนะครับ ไม่ได้ใช้โปรแกรมโกงนะครับ ไม่ใช่ได้ใช้แอปช่วยนะครับ แต่ว่านะครับ โดนแบนเรื่องประวัติอาชญากรรมนะครับ ฟังดูแล้วก็น่าตกใจนะครับ ก็เฮ้ยมีประวัติอาชญากรรมด้วยเหรอครับ ระดับอย่างผมเนี่ยนะ มีประวัติประวัติอาชญากรรม ไม่น่าจะเป็นไปได้ครับ แต่ก็เป็นไปได้นะครับ ก็ไม่สามารถเริ่มงานหรือว่ารับงานได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ก่อนหน้านี้นะครับ ก็ทาง ไลน์ แมน นะครับ เขาไม่ได้เอ่อเหมือนแอปอื่นนะครับ ที่เก็บค่าตรวจประวัติอาชญากรรมไปนะครับ คนละหนึ่งร้อยบาทนะครับ อันนี้คือสามารถเริ่มงานได้ทันทีนะครับ เพราะว่าสมัครออนไลน์ครับ สมัครง่ายก็โดนแบนง่ายนะครับ ก็หลังจากที่คุยกับ ซี เอส เรียบร้อยนะครับ ก็ ซี เอส บอกว่านะครับ ให้ผมนะครับไปเอ่อยืนยันความบริสุทธิ์ตัวความบริสุทธิ์ใจนะครับ ว่าเราเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับ ก็คือหนึ่งไปนะครับที่สตชนะครับ หรือว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ อยู่ปทุมวันนะครับ ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมก็ไปบ่อยนะครับที่นั่นนะครับ ก็เสร็จจากนั้นนะครับ ผมก็จะไปที่ศาลแขวงนะครับ ที่เอ่อเรามีคดีอยู่นะครับ เราไปขอคัดหนังสือนะครับคำหรือว่าใบสิ้นสุดคดีหรือว่าใบใบบริสุทธิ์นั่นเองนะครับ ก่อนที่นะครับจะไปขอหนังสือเอ่อหรือใบสิ้นสุดคดีครับ หรือว่าใบบริสุทธิ์นะครับ ให้เราเข้ามาดูนะครับ ข้อตกลงและเงื่อนไขในการปลดแบนนะครับ เข้ามาหน้านี้นะครับ ก็จะเจอนะครับว่าขออภัยนะครับ บัญชีของคุณถูกระงับนะครับ เนื่องจากไม่ผ่านหนึ่งในเกณฑ์การพิจารณาเป็นคนขับไลน์แมนนะครับ สามารถตรวจสอบรายละเอียดเกณฑ์การพิจารณาได้ที่นี่นะครับ กดเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็เข้ามาดูนะครับว่า หากต้องการยื่นคำร้องกรณีถูกปฏิเสธผลการสมัครต้องทำอย่างไรนะครับ ประวัติอาชญากรรมนะครับ ผมก็จะอธิบายอย่างคร่าวๆให้เข้าใจได้ง่ายๆนะครับ ก็ในกรณีที่ไม่ผ่านการตรวจประวัติอาชญากรรมนะครับ ก็แบ่งเป็นสามประเภทนะครับ ก็คือหนึ่งคดีร้ายแรงนะครับ อันนี้นะครับคือข้อหนึ่งคดีร้ายแรงนะครับ คดีร้ายแรงนะครับ ก็แบ่งเป็นข้อย่อยนะครับ ก็มีนะครับคือความผิดเกี่ยวกับชีวิตและร่างกายนะครับ ก็เป็นหัวข้อย่อยตามที่เห็นนะครับ ก็ต่อมานะครับเป็นความผิดเกี่ยวกับเพศนะครับ อันนี้ไม่ต้องบอกนะครับ ก็ดูเอานะครับ ส่วนอีกข้อหนึ่งนะครับ เป็นความผิดเกี่ยวกับเสรีภาพนะครับ ก็คือกักขังหน่วงเหนี่ยวนะครับ ส่วนอีกข้อหนึ่งครับ ถัดมานะครับ เป็นความผิดเกี่ยวกับทรัพย์นะครับ ลักวิ่งชิงปล้นฉ้อโกงรับของโจร รับของโจรนะครับ แล้วก็ความผิดฐานวางเพลิงเผาทรัพย์ แล้วก็ความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดเพื่อจำหน่ายนะครับ เกณฑ์การพิจารณาของข้อหนึ่งนี้นะครับ ก็คือ บริษัทไม่รับพิจารณาคดีร้ายแรงดังกล่าวทุกกรณีนะครับ ยกเว้นนะครับ ความผิดที่ถูกตัดสินแล้วว่าเกิดโดยประมาทนะครับ ขอย้ำนะครับว่า ตัดสินแล้วนะครับ แล้วก็เกิด โดยประมาทและสิ้นสุดคดีเท่านั้นแล้วนะครับ ขอย้ำนะครับว่า ความผิดที่ถูกตัดสินว่าเกิดขึ้นโดยประมาทแล้วสิ้นสุดคดีแล้วเท่านั้นนะครับ ถึงจะยื่นอุทธรณ์โดยแนบเอกสารนะครับ หนังสือรับรองคดีถึงที่สุด แล้วก็สำเนาคำพิพากษาและใบสำเนาใบบริสุทธิ์นะครับ อันนี้คือ อันนี้คือ กฎเกณฑ์ข้อแรกนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ รอดยากนะครับ ต่อมานะครับก็ กรณีที่สองนะครับ กรณีคดีไม่ร้ายแรงครับ ต้องไม่อยู่ในระหว่างถูกดำเนินคดีนะครับ แล้วก็ คดีสิ้นสุดแล้วนะครับ และก็ต้องพ้นโทษมาแล้วไม่น้อยกว่า ห้า ปีนะครับ ในความผิดดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือ ความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ ใช้เพื่อเสพนะครับ ไม่ใช่เพื่อจำหน่ายนะครับ อันนี้นะครับ ต่อมานะครับก็ดูหัวข้ออีกข้อหนึ่งครับ ความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืนนะครับ และเครื่องกระสุนปืนนะครับ และวัตถุระเบิดนะครับ อันนี้ก็เช่นพกมีดติดตัวไปในเมือง ทำซื้อใช้มีสิ่งของหรือนำเข้าเกี่ยวกับอาวุธต่างๆนะครับ แล้วก็ความผิดเกี่ยวกับการป้องกันและการปราบปรามการค้าประเวณีนะครับ แล้วก็ความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์นะครับ ต่อมาก็คือความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองเด็กนะครับ แล้วก็ความผิดตามพระราชบัญญัติ จราจรทางบก อืม ข้อนี้นะครับจะพิจารณาเป็นกรณีนะครับ ก็ต้องขอย้ำนะครับว่า จะพิจารณาเป็นกรณีนะครับ บริษัทจะรับพิจารณาเป็นกรณีที่ความผิด สิ้นสุดแล้ว หรือความผิดที่ถูก <coughs> ขออภัยนะครับ หรือความผิดที่ถูกตัดสินแล้วว่าเกิดขึ้นโดยประมาท หรือถูกตัดสินว่าผิดจริง และพ้นโทษมาแล้วไม่น้อยกว่า ห้า ปีนะครับ โดยผู้ขับสามารถยื่นอุทธรณ์ได้โดยแนบเอกสารหรือ หนังสือรับรองคดีถึงที่สิ้นสุด สำเนาคำพิพากษาและสำเนาใบบริสุทธิ์นะครับ ก็ยื่นได้นะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าเขาให้อัปโหลดเพียงแค่อย่างเดียวนะครับ ความผิดต่อมานะครับ ความผิดข้อที่สามนะครับ ก็คือความผิดลหุโทษนะครับ ความผิดลหุโทษคืออะไรนะครับ ก็คือความผิดซึ่งต้องระวางโทษไม่ ระวางโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ หรือการกระทำที่เกิดขึ้นโดยประมาทนะครับ ต้องไม่อยู่ในระหว่างการถูกดำเนินคดีนะครับ หรือคดีสิ้นสุดไปแล้วหรือคดีสิ้นสุดไปแล้วนะครับ คดีนี้นะครับก็ข้อนี้นะครับก็จะพิจารณาเป็นกรณีนะครับ ก็คือบริษัทรับพิจารณาในกรณีในกรณีที่ความผิดสิ้นสุดแล้ว หรือมีความผิดที่ถูกตัดสินแล้วว่าเกิดขึ้นโดยประมาท โดยผู้ขับสามารถยื่นอุทธรณ์ได้โดยแนบเอกสารหรือหนังสือรับรอง คดีถึงที่สิ้นสุดสำเนาคำพิพากษาและสำเนาใบบริสุทธิ์นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับสามหัวข้อหลักๆนะครับ ในการปลดแบนนะครับ ทั้งนี้นะครับการปลดแบนอันนี้นะครับ เป็นการปลดแบนของเอ่อ เรื่อง ประวัติอาชญากรรมนะครับ ไม่ได้มาปลดแบนเรื่องเอ่อ ใช้แอปโกงหรือว่า ใช้ กลโกงต่างๆของ บริษัทนะครับ ก็ ถ้าใครใช้แอปโกงใช้ ยิงงานเข้าตัวเองหรือ อื่นๆนอกเหนือจากประวัติอาชญากรรมอันนี้ ก็ต้องไปหาข้อมูลดูเองนะครับ อันนี้ผมไม่มีข้อมูลสำหรับด้านนี้นะครับ ก็ นี่ก็จะเป็นข้อมูลสำหรับ ประวัติประวัติอาชญากรรมเท่านั้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะออกไป ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติก่อนนะครับ เป็นที่แรกนะครับ เสร็จจากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ผมก็จะไปกันที่ศาลแขวงจังหวัดนนทบุรีนะครับ ซึ่ง ผมเคยมีคดีอยู่ที่นั่นนะครับหนึ่ง หนึ่งคดีนะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า คดีของผมนั้น ไม่ได้ร้ายแรงเลยนะครับ ก็เป็นคดีเกี่ยวกับ การปล่อยปละละเลยนะครับ ให้เด็กเล่นเกมเกินเวลานะครับ เมื่อสมัยก่อนนะครับ ก็เปิดร้านเกมนะครับ เมื่อ แปด ปีที่แล้วนะครับ ก็เปิดร้านอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็กำลังฮิตมากในสมัยนั้นนะครับ ก็ ตำรวจก็เข้ามาครับ แล้วก็เจอเด็กหนึ่งคนนะครับ เด็กคนนั้นก็คืออายุ สิบแปด จะ สิบเก้า แล้วนะครับ ก็ไม่ถึงนะครับ ก็ตำรวจก็ยังรุ่นใหม่ไฟแรงอยู่นะครับ ก็อาจจะเป็นพวกน้องๆในร้อยจบใหม่นะครับ ก็ ทำงานกันอย่าง เต็มที่แล้วก็แข็งขันนะครับ ก็ ต้องยอมรับผิดไปตามนั้นนะครับ เพราะว่า น้องๆเด็กจบใหม่รุ่นใหม่ไฟแรงที่เป็นนายร้อยตำรวจ หน้าตาละอ่อนละอ่อนก็ อาจจะทำงานเต็มที่นะครับ เข้มข้นมากนะครับ กับ เรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับ พอนะครับไปถึงสน.นะครับ ร้อยเวรบอกว่า จับมาทำไมครับ ผมมีคดีอื่นที่จะต้องทำมากกว่านี้อีก คดีแค่เด็กเล่นเกมเกินสี่ทุ่มนี่นะครับ ก็สรุปนะครับก็คือต้องส่งฟ้องไปตามระเบียบนะครับ ไม่งั้นร้อยเวรก็อาจจะโดน ข้อหาละเลยการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ได้นะครับ ก็ผมก็ต้องยอมรับสภาพไปตามนั้นนะครับผม สุดท้ายเรื่องก็จบโดยที่ ไม่ได้จำคุกนะครับ ก็โดนปรับไปนะครับ ศาลพิพากษานะครับ สั่งปรับ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ ก็ให้การเป็นประโยชน์ ต่อรูปคดีนะครับ แล้วก็ สารภาพในชั้นศาลนะครับ ก็ศาลลดเหลือกึ่งหนึ่งนะครับ ให้ ให้ตัดสินนะครับ เหลือค่าปรับ แปดพัน บาทนะครับ คดีนี้ก็สิ้นสุดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ไม่ได้ ติดคุกไม่ได้เข้าคุกแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็ สามารถวิ่งงานแอปจาก Lalamove แล้วก็ Robinhood ได้ปกตินะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า ตอนที่ผม ไปสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แล้วก็ ไปที่ศาลแขวงนนทบุรีนะครับ จะ ส่งเอกสารนะครับ แล้วก็ ดูนะครับ จะใช้ระยะเวลากี่วันในการปลดแบนสำหรับแอป ไลน์แมน ดำนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยครับ
โอเคครับ ตอนนี้นะครับผมก็เดินทางมาถึงที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วนะครับ ก็ นำรถนะครับมอเตอร์ไซค์นะครับมาจอดด้านหน้าถนนนะครับ ทางเข้าตรงนี้นะครับ ก็เลี้ยวเข้ามาจอดได้เลยนะครับ เพราะว่าข้างในที่จอดรถเต็มนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปขอเอ่อ รับบัตรคิวก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปขอหนังสือรับรองครับ เมื่อกี้เอ่อถามที่คนที่เอ่อมาตรวจก่อนหน้านี้ครับ ก็ เอ่อบอกว่าได้เอกสารเลยนะครับ ตรวจไม่นานนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปขอเอกสารกันเลยครับ
ครับหลังจากที่ เราไปที่สำนักสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ก็ ไปขอนะครับ ใบบริสุทธิ์ตามที่ ซี เอส ของ ไลน์แมน ได้บอกไว้นะครับ แต่นะครับ ทุกคนไปแล้วทุกคนก็จะได้ใบนี้นะครับ ไปกลับกลายเป็นว่าเป็นใบตรวจประวัติอาชญากรรมนะครับ ก็เสียค่าตรวจค่าคัดนะครับ หนังสือนะครับ ก็หนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็ จะมีทั้งหมดสามหน้านะครับที่เห็นนะครับ ก็ตามรูปเลยครับ ก็จะมีแค่นะครับ ประวัติเฉยๆนะครับ ประวัติการกระทำผิดนะครับของ ของเรานะครับ ก็ ส่วนของผมนะครับ ก็มีประวัติแค่คดีเดียวนะครับ ก็คือ ปล่อยปละละเลยให้เด็กนะครับ เล่นเกมเกิน ตามเวลาที่กำหนดนะครับ <laughs> อันนี้นะครับก็ ต้องยอมรับผิดไปตามสภาพนะครับ แต่ก็ไม่ได้ร้ายแรงนะครับ เพราะว่า ทั้ง Lalamove แล้วก็ Robinhood ก็ยังวิ่งได้ปกตินะครับ ส่วน จะใช้ได้ไหม อันนั้นผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าอันนี้ขอแล้วก็จะส่งให้ ทาง ซี เอส ไลน์แมน พิจารณาได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่า ในข้อความเขาบอกว่า ต้องใช้ใบสิ้นสุดคดีหรือใบบริสุทธิ์นะครับ จาก ทาง สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับผมว่าน่าจะสื่อสารผิดนะครับความจริงต้องไปขอกันที่ศาลที่เรามีคดีความอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปต่อกันที่ ศาลจังหวัดนนทบุรีนะครับก็จาก ปทุมวันนะครับวิ่งกลับไปที่แครายนะครับศาลากลางจังหวัดนนทบุรีนะครับก็ผมก็อยู่แถวๆนั้นนะครับ ก็มีคดีความอยู่แถวนั้นนะครับก็ ต้องไปขอเอ่อเอกสารที่นั่นต่อนะครับเพื่อความชัวร์นะครับ ในการส่งเอกสารเพื่อจะที่เพื่อที่จะปลดแบนนะครับเดี๋ยวเราไป ศาลจังหวัดนนทบุรีกันเลยครับอยู่ตรงแครายครับไปเลยครับ ครับ เมื่อมาถึงศาลแขวงหรือว่าศาลที่เราเอ่อกระทำความผิดนะครับก็ให้เราขึ้นไปติดต่อที่ประชาสัมพันธ์นะครับก็ให้เขาแนะนำว่าเรามีคดีอะไรมานะครับ เขาจะได้แนะนำไปถูกว่าเอ่ออยู่ตึกไหนชั้นไหนนะครับส่วนของผมนะครับก็เป็นคดีเกี่ยวกับเด็กและเยาวชนนะครับผมต้องขึ้นไปที่ชั้นหกนะครับ คดีอื่นๆหรือว่าคดียาเสพติดก็ไปอีกชั้นหนึ่งนะครับอันนี้เป็นศาลเอ่อของ ครอบครัวและเยาวชนนะครับ ก็ เป็น คดีความเรื่อง ฐานปล่อยปละละเลยให้ เด็กเล่นเกมเกินเวลานะครับ คดีนี้นะครับก็เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ก็วันที่ สิบแปด มีนาคมนะครับ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตอนนี้นะครับนับรวมระยะเวลาก็ก็ประมาณ แปดถึงสิบ ปีได้แล้วครับก็คดีความก็สิ้นสุดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ ศาลได้สั่งเปรียบเทียบปรับนะครับจาก หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับเหลือกึ่งหนึ่งนะครับเพราะว่ารับสารภาพ ก็เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีนะครับก็ลดเหลือ แปดพัน บาทนะครับงานนี้นะครับก็ เสียค่าปรับไป แปดพัน บาทนะครับก็ไม่ได้ติดคุกหรือว่าไม่ได้เอ่อ ต้องโทษใดๆทั้งสิ้นนะครับอันนี้เป็นคดี เปรียบเทียบปรับนะครับก็ ก็หลายตังค์อยู่นะครับ <laughs> แปดพัน นะครับผม ก็ใบนี้นะครับที่ทาง ไลน์แมนแอปดำนะครับทาง ซี เอส ต้องการนะครับคือใบสิ้นสุดคดีหรือใบบริสุทธิ์นะครับก็ จะมีเพียง เท่านี้นะครับก็มีสามแผ่นเหมือนกันนะครับแต่ว่านะครับมาขอที่ศาล ที่เรามีคดีความครับอันนี้นะครับไม่เสียเงินสักบาทเลยครับแล้วก็ ผมก็ ในในเคสของผมก็คือได้เลยนะครับไม่ได้รอแบบ หลายวันนะครับอันนี้แล้วแต่แล้วแต่ศาลแล้วแต่เคสของแต่ละคนนะครับจะไม่เหมือนกันนะครับบางคนอาจจะรอถึงเจ็ดวันบางคนอาจจะรอถึงสามวันนะครับบางคนอาจจะได้เลยอย่างเช่นผมนะครับคือก็คือ ได้เลยนะครับเพราะว่า
ในกระบวนการของ ศาลของผมที่ผมไปรับใบ ใบสิ้นสุดคดีนะครับ หรือว่าใบบริสุทธิ์นี่นะครับ ก็คือคือคือ ไม่ค่อยมีคน มาขอนะครับ เพราะเป็นคดีที่ไม่ฮิตนะครับ ก็บอกเลยนะครับว่าคดีที่วัยรุ่นไม่นิยมนะครับ ผมจะบอกว่าผมโดนแบนตั้งแต่วันที่ สิบห้า นะครับ ตอนบ่ายสามโมงนะครับ หลังจากที่ส่งออเดอร์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ไม่สามารถกดเริ่มงานต่อได้นะครับ ก็ เป็นงานส่งเค้กของลูกค้านะครับ ดีนะครับที่ แบนตอนจบงานนะครับ วันรุ่งขึ้นนะครับ วันที่ สิบหก นะครับ ก็ รีบนะครับ จัดแจงนะครับ ไปติดต่อนะครับ ขอใบบริสุทธิ์ ขอใบสิ้นสุดคดี ขอตรวจประวัติอาชญากรรมนะครับ ก็ ทั้งวันนะครับ วันนั้นก็วุ่นๆอยู่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็ทำการส่งเอกสาร ไปทาง แอป ไลน์ แมน นะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าหลังจากวันที่ สิบหก นะครับ จะใช้เวลากี่วันนะครับในการ ปลดแบนนะครับ เดี๋ยวเรา มาดูกันนะครับ